สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการพยากรณ์ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทย กับช่อง Star Payakorn โดยท่านต้องผูกดวงวางลัคนาให้ถูกต้องก่อนรับฟังคำทำนาย ด้วยการใช้โปรแกรมหรือแอปผูกดวงที่ให้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือกดลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ให้บริการผูกดวง เพื่อความแม่นยำตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยใช้วันเดือนปี พศ และเวลาเกิด รวมทั้งสถานที่เกิด หรือท่านสามารถพิมพ์วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดไว้ในส่วนของคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อรับการผูกดวงให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงรบกวนให้ท่านช่วยกดติดตาม จะได้ไม่เป็นหนี้กรรมกันต่อไปนะครับ วันนี้ช่อง Star Payakorn จะพยากรณ์ดวงชะตาของท่าน ด้านการงานและการเงิน ส่งท้ายปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ท่านได้เตรียมความพร้อมกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงรอยต่อปีเก่าและปีใหม่ ท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาดและวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น จนส่งผลกระทบต่อทุกท่านทุกลัคนาราศีอยู่ในขณะนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิก ด้านการงาน ท่านจะมีโอกาสได้เจรจาพูดคุย เรื่องงานกับญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน ท่านมีโอกาสนำเสนองานใหม่ๆ และได้รับการสนับสนุน ผู้ที่ทำธุรกิจออนไลน์ นายหน้า หรืองานด้านการตลาด การพูด การเจรจา การเป็นตัวแทน ท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง การเจรจาการติดต่อสื่อสารเรื่องงาน หรือการประสานงานต่างๆ จะราบรื่นไปได้ด้วยดี สังคมและบรรยากาศในการทำงานของท่าน จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างาน และเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถ ส่งผลให้การทำงานของท่าน ประสบกับความสำเร็จเป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านที่ทำงานประจำ อาจจะมีปัญหาความผิดพลาดเกี่ยวกับงานเอกสาร สัญญา อาจจะต้องนำกลับมาแก้ไขเกี่ยวกับข้อตกลงหรือเงื่อนไขต่างๆ แต่ในที่สุดงานของท่านก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลา ท่านจึงควรใจเย็นอดทนกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการ อย่าเพิ่งรีบร้อนลงทุนเพิ่ม ควรศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียดก่อนการตัดสินใจ ให้ท่านรอโอกาสและจังหวะรวมทั้งเฝ้าดูสถานการณ์ต่างๆในช่วงนี้ไปก่อน ด้านการเงิน ดวงชะตาด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก จะค่อยๆพลิกฟื้นขึ้นมา จากที่เคยฝืดเคือง จะมีโอกาสมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ท่านมีโอกาสพบช่องทางใหม่ๆในการหารายได้จากเพื่อนฝูง การสมาคมพบปะกับผู้คนในสังคม ซึ่งจะนำความสำเร็จด้านการเงินมาให้ ชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านจะได้ร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจ หรือทำธุรกรรมทางการเงินกับเพศตรงข้าม ขอให้ท่านใช้สติในการตัดสินใจอย่างละเอียดรอบคอบ บางท่านอาจจะมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับคู่ครอง หุ้นส่วน เพศตรงข้ามหรือบุตรบริวาร บางท่านอาจมีการใช้จ่ายเพื่อให้จบหรือสิ้นสุดกับสิ่งเก่าๆ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือซ่อมบ้านซ่อมรถ สำหรับท่านที่คิดจะซื้อบ้านหรือซื้อรถ หรือต้องการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ ควรศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบก่อนตัดสินใจ ยังไม่ควรรีบร้อนใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกเมื่อหาเงินมาได้ ก็จะมีอันต้องใช้จ่ายออกไป ควรใช้จ่ายเงินอย่างมีสติ และทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ดวงชะตาด้านการงานและการเงินส่งท้ายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ท่านใช้เป็นข้อมูลนำทางชีวิต ก้าวเดินข้ามผ่านปีเก่าไปสู่ปีใหม่ อย่างมีสติและไม่ประมาท ช่อง Star Payakorn ขอถือโอกาสนี้อวยพรทุกท่าน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการเทอญ